โฮงเฮียนบ้านปันตน สำนักงานเขตปื้นตี้ก๋านศึกษาประถมศึกษาเจียงใหม่เขต 4 ได้เริ่มเยียะกิจกรรมรณรงค์ก๋านอ่านติ๊ดละเล่ม A Book a Week เมื่อปี๋ก๋านศึกษา 2563 ได้มีก๋านจัดกิจกรรมตี้หลากหลาย หื้อนักเรียนได้เยียะ นักเรียนหื้อความสนใจ๋ในกิจกรรมตี้จัดขึ้น แต่เนื่องจากสถานการณ์ของโรคติดเจื้อไวรัสโคโรนา 2019 ในปี๋ก๋านศึกษา 2564 โฮงเฮียนบ้านปันตน ได้มีก๋านปรับกิจกรรมส่งเสริมก๋านอ่าน โดยแบ่งเป๋นสองช่วงจั๊น ดังนี้ ช่วงจั๊นตี้ 1 จั๊นประถมศึกษาปี๋ตี้ 1 เถิงจั๊นประถมศึกษาปี๋ตี้ 3 จัดกิจกรรมเล่านิทานสานฝันก๋านอ่าน โดยคุณครูจะแจกหนังสือนิทานเกี่ยวกับก๋านส่งเสริมทักษะทางสมอง EF หรือหนังสือนิทานสร้างเสริมคุณธรรมหื้อกับนักเรียน ติ๊ดละเล่ม เพื่อหื้อนักเรียนนำไปอ่านกับป้อแม่ ในยามว่างหรือก่อนนอน แล้วหื้อนักเรียนบันทึกก๋านอ่าน แล้วก็ส่งคลิปก๋านอ่านผ่านสื่อออนไลน์ เจ้น แอปพลิเคชันไลน์และเฟซบุ๊ก ช่วงจั๊นตี้ 2 จั๊นประถมศึกษาปี๋ตี้ 4 เถิงจั๊นประถมศึกษาปี๋ตี้ 6 จัดกิจกรรมฮักก๋านอ่านแป๋งงานเขียน เฮียนฮู้ผ่านสื่อออนไลน์ โดยคุณครูจะหื้อนักเรียนไปอ่านหนังสืออิเล็กทรอนิกส์ อีบุ๊ก หรือหนังสือต่างๆ ตี้นักเรียนเซาะหาอ่านได้ ติ๊ดละหนึ่งถึงสองเรื่อง แล้วก็หื้อนักเรียนสรุปใจ๋ความสำคัญลงในสมุดบันทึกก๋านอ่าน แล้วก็ส่งคลิปก๋านอ่านผ่านสื่อออนไลน์ เจ้น แอปพลิเคชันไลน์และเฟซบุ๊ก จากก๋านจัดกิจกรรมรณรงค์ก๋านอ่านติ๊ดละเล่ม A Book a Week ในปี๋ก๋านศึกษา 2564 นักเรียนทุกกู้ระดับจั๊นฮ่วมมือฮ่วมใจ๋ และสนใจ๋ในก๋านอ่านเป๋นอย่างดี เยียะหื้อนักเรียนมีนิสัยฮักก๋านอ่าน ใจ๊เวลาว่างหื้อเป๋นประโยชน์ในครอบครัว แล้วก็เป๋นก๋านสร้างความสัมพันธ์ตี้ดีในครอบครัว โฮงเฮียนบ้านปันตน สำนักงานเขตพื้นตี้ก๋านศึกษาประถมศึกษาเจียงใหม่เขต 4 ขอขอบคุณกู้คนตี้หื้อก๋านสนับสนุนก๋านจัดกิจกรรมรณรงค์ก๋านอ่านติ๊ดละเล่ม A Book a Week ในเตื้อนี้เจ้า สวัสดีเจ้า